สวัสดีค่ะ ช่อง katin channel นะคะ วันนี้มีโอกาสได้ไปนั่งร้านกาแฟ ร้านหนึ่งนะคะ บรรยากาศสวยงามมาก เลยเก็บภาพบรรยากาศรอบๆบริเวณร้านมาให้ได้ดูนะคะ กาแฟหลักสิบนะคะ แต่วิวบรรยากาศหลักล้าน บรรยากาศสวยมาก วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส เป็นสถานที่นั่งพักผ่อนชิลๆแบบสบายๆ บริเวณล้อมรอบก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบ ร้านกาแฟร้านนี้บริเวณจะกว้างมาก บรรยากาศแบบดีสุดๆเลยค่ะ ใครไม่ได้ไปก็เอาอาหารตามาเสิร์ฟถึงที่นะคะ กาแฟแก้วหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 40 บาท แล้วแต่ว่าเราจะเลือกรสชาติไหน แต่วิวเขาสวยมากๆเลยรอบร้าน เป็นสถานที่เป็นร้านอาหาร เป็นสถานที่จัดเลี้ยง เป็นที่พักด้วยค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็จะมีกางเต็นท์ มีสถานที่กางเต็นท์ไว้รองรับลูกค้าด้วย รอบๆก็จะเป็นนาข้าว รวมๆแล้วคือบรรยากาศได้ดีมากๆเลย ท้องฟ้าสดใสมาก เอาอาหารตามาเสิร์ฟให้ถึงที่นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง katin channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ค่ะ